สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่คลิปความรักของชาวธาตุดินนะคะ ครึ่งเดือนหลังของกันยายนค่ะ ชาวธาตุดินได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีมังกร ราศีพฤษภค่ะ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีมังกร พฤษภกันย์ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้ว ใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะ ไปดูกันครึ่งเดือนหลังของคุณจะเป็นยังไง จะได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์เหมือนกับ สองธาตุก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะ พี่เมย์เปิดลมกับเปิดน้ำไปแล้วนะ มาดูกันว่าแล้วธาตุดินจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่พลังงานหลัก ของตัวคุณก่อนนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ไพ่พลังงานหลักของตัวคุณค่ะ ชาวธาตุดินที่จะได้แรนดอมคลิปนี้คุณเป็นอย่างไรคะ ขอไพ่หน่อยนะ ห้าดาบ ห้าดาบตัวคุณนะคะ หรือคู่กรณีอาจจะมีลมผสมอยู่ในนั้นนะคะ มิถุนตุลกุม <coughs> จากหน้าไพ่คุณไม่ได้อยากจะทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครอะอะไรหลายๆอย่าง มีภาวะการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า แล้วก็สภาวะ ใครบางคนถอดใจไปแล้ว ไม่เล่นด้วยแล้ว ไม่เอาด้วยแล้ว หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะ นะคะ ไหนไปดูกันค่ะ สถานการณ์ของคุณเป็นยังไง เพื่อที่จะได้รู้ว่าคลิปนี้มันแบบ เหมาะสมกับคุณไหม apply กับคุณหรือเปล่า ห้าถ้วยมาเชียว มีห้าถ้วย มีเด็กถือดาบ มันคือสภาวะการ สูญเสียความ enjoy ไปในอดีตอย่างชัดเจน นะคะ บางท่านไปเจอกับความสัมพันธ์ที่มันไปต่อไม่ได้ เพราะว่า ด้วยเรื่องของความถูกต้อง เลือกกันไม่ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เขาก็ชัดเจนแล้วแหละว่าสามารถวางเราไว้ได้ใน friend zone หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ณเวลานี้ แม้แต่แค่คำว่าเพื่อนมันก็ยังให้กันไม่ได้ มีราศีตุลอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ไปดูกันแล้วรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร รูปแบบความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร แปดไม้ ไพ่ไนท์ถือ ดาบ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งคนที่ได้รับอิทธิพลจาก ดาวศุกร์ย้าย ไม่เรียกว่าหนึ่งคน เรียกว่าอีกหนึ่งกลุ่มแล้วกันนะคะ ไนท์ถือ ไนท์ถือถ้วย The Moon ไนท์ถือดาบ แล้วก็แปดไม้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีการพูดคุย มีการหึง มีการงอน มีการวนๆเวียนๆในชีวิตของกันและกันโดยที่ เอาจริงๆไม่ค่อยมั่นใจว่าจริงๆเรากับเขาเป็นอะไรกัน แต่มันเกินเพื่อนแน่ๆ มันไม่ได้เป็นแค่คนรู้จักแน่ๆ มันไม่ได้เป็นแค่คนรู้สึกดีๆ เฉยๆแน่ๆ มันน่าจะเกินเพื่อน มันน่าจะเกินคนรู้จักธรรมดาอย่างหนึ่ง ในทุกๆถ้อยคำ ทุกๆคำพูด ทุกๆการสื่อสารที่บ่งบอกออกมา มัน มันมีอะไรซุกซ่อนอยู่มากกว่านั้นแน่นอน อ่ะ อันนี้คือคนที่อยู่ในโหมดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือในเวลานี้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหา ไม่สบายใจเวลาที่แบบ มาพูดคุยกันหรือคำพูดอีกฝ่ายนึงอะ ทำให้ไม่สบายใจนะคะ ไปดูความรู้สึกที่คุณมีต่อเขากันหน่อยชาวธาตุดิน อืม ไพ่ Justice ไพ่หก ถ้วยนะคะ อืม ไพ่คิงไม้นะคะ เดี๋ยวพี่สับไพ่เสร็จก่อน เดี๋ยวพี่จะปรับชัดให้ หนึ่งไม้นะคะ สี่ไม้ แล้วก็ไพ่ หนึ่งดาบ อืม ประมาณนี้น่าจะ น่าจะพอเห็น โอเค ไปดูไพ่เขาค่ะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณชาวธาตุดิน ตัวเขาอะ อืม ยังมีแปดไม้อยู่ แปดไม้ Hierophant ราศีพฤษภค่ะ อืม Queen's ไม้ คุณมี King ไม้ เขามี Queen's ไม้ เก้าดาบ อืม High Priest และ Knight เหรียญ โอเค ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณเนาะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ ไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเนาะ เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะจ๊ะ จากสิ่งที่เห็นนะคะ หน้าไพ่เนี่ยคุณค่อนข้างชัดเจนอยู่ภายในใจ ในระดับหนึ่งกับความสัมพันธ์นี้นะ หนึ่งคือพอมันมีระยะห่างกันไปแล้วอะ มันก็ มีภาวะใจหายอยู่เหมือนกัน จริงๆที่คุณคบกับคนคนนี้เป้าหมายในความสัมพันธ์เนี้ย ก็ไม่ได้คิดที่จะคบเล่นๆหรอก นะคะ ที่ประวิงเวลาที่รอเวลา แล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์กันมาสักระยะใหญ่ๆอะ ใช้คำนี้เลยนะ เพราะว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันก็มีเป้าหมายระยะยาวด้วยกันทั้งคู่ พี่ก็ขอใช้คำนี้เหมือนกัน เออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาแสดงออกมันก็ค่อนข้างชัดเจน สิ่งที่คุณแสดงออกมันก็ค่อนข้างชัดเจน แต่ บนความชัดเจนนั้นน่ะ มันแอบมีอะไรบางอย่าง เช่นเรื่องการก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว ความจุกจิก ความขี้บ่น อะไรประมาณนี้ อยู่ในความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นนิสัยเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นนิสัยคุณก็ได้ คุณรู้ ซึ่งมันแก้ไม่ได้ เรื่องแบบนี้มันแก้ไม่ได้ เพราะว่ามัน มันเป็นไปด้วยความเป็นห่วง แล้วมันเป็น มันเป็น เนเจอร์ของเขาเลยอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แต่ถามว่ามันถึงขั้นแย่ไหม ถ้ามันไม่ได้เป็นการไปแย่งกับใคร มันไม่แย่หรอก อะไรหลายๆอย่างมัน มันอยู่ที่ว่าเรารับได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ no one not perfect นั่นแหละ แล้วก็ เอ่อ จากสิ่งที่เห็นนะนะคะ ตัวคุณก็มีความชัดเจน ในความสัมพันธ์นี้ ตัวเขาก็มีความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน แต่บนความชัดเจนนั้นช่วงแก็ประยะเวลามันอาจจะ อาจจะไม่เท่ากันน่ะ เขาต้องการในช่วงนี้ คุณอาจจะต้องการอีกช่วงหนึ่ง ซึ่งหน้าไพ่ของตัวเขา เขาก็เก็บความรู้สึกไว้ในใจเยอะ เขามีอะไรอยากจะพูด อยากจะบอกกับคุณหลายอย่าง ในสถานะของการคุยกันแบบดีๆก็ได้ คุยกันเหมือนคนที่เป็นเพื่อนก็ได้ คุยกันเหมือนคนที่ทำงานด้วยกันก็ได้ แต่ที่สำคัญคือขอให้มั่นใจว่ามันได้คุยภาษาเดียวกันน่ะ เพราะจากหน้าไพ่อะ ทั้งคุณและเขาอะเป็นคนที่รู้จักกันแบบ ควีนไม้ คิงไม้อะ มันคือคนที่เป็นไทป์เดียวกันน่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะ เหมือน ในเวลาเนี้ย สิ่งที่เขาพะวงอยู่ภายในใจ มันคือการที่เหมือนคุณและเขาไม่ได้ใช้ตัวตนจริงๆ ออกมาพูดมาคุยมาสื่อสารกันกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ จนมันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีภาวะความล่าช้า มันห่าง มันเครียด แล้วมันก็นิ่งไป อืม นะคะ อ่ะ ไปดูกัน แล้วเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปในทิศทางไหน ไนท์ถือดาบ สิบไม้ ถ้ามันช้าเขาก็อยากให้เร็วอะนะ ถ้ามันช้าเขาก็อยากให้เร็ว แต่ถ้าความสัมพันธ์นี้เนี่ยสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วมันจะพัฒนาไปได้แค่ การเป็นคนรู้จักกัน การเป็นเพื่อนกัน คนคนนี้ก็ไม่ได้อยากได้นะ เขาก็อยากเป็นอะไรที่มากกว่านี้ ในความสัมพันธ์ที่มันประคับประคองมากกว่านี้ take action มากกว่านี้อะค่ะ อืม นะคะ อืม ไหนดูสิ ถ้ามันไปมากกว่านี้ไม่ได้อะ จบก็คือจบนะ เออ คุณก็อาจจะกำลังคุยกับคนที่ นิสัยเหมือนคุณอะ ไหนดูซิ แล้วเขาคุยกับคนอื่นในรูปแบบเดียวกับคุณไหมคะ มีไพ่เก้าไม้นะคะ มีไพ่ The Moon ค่ะ มีไพ่สิบถ้วย แล้วก็ไพ่ควีนดาบนะคะ อืม จริงๆอ่ะ สำหรับคนคนนี้นะ ถามว่าเขาคุยกับคนอื่นในรูปแบบเดียวกับคุณไหม คนที่คุณมาถามถึงอ่ะ หนึ่ง ถ้าไม่ใช่คนที่ที่ไม่โสดอ่ะ ก็คือเขาก็คุยกับคนในครอบครัวเขา แต่สอง ในเวลานี้สิ่งที่พี่เห็นคนคนนี้ ถ้าเขาคือคนที่โสด แบบคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาโสดแน่ๆ คนคนนี้มีประเด็นกับแม่ อืม คนคนนี้กำลังมีประเด็น แล้วก็เหนื่อยอกเหนื่อยใจกับผู้ใหญ่ ที่เป็นเพศหญิง ในบ้านเขาอยู่ นะคะ ค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างมีเรื่องไม่สบายใจอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าถามถึงคนคนอื่นที่คุยด้วยพี่ไม่เห็นนะ พี่เห็นแต่คนที่มีประเด็น นะคะ และทำให้เขาไม่สบายใจในเวลานี้เนี่ย มีเกณฑ์ได้คอมมิตเมนต์หรือปรับความเข้าใจไหมคะ อืม เดท อืม เป็นอิทธิพลดาวศุกร์ที่แบบ เออ เดท เทมเพลน สามดาบ แล้วก็ไพ่เฮอร์มิต ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ยังแยกอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ช่วงนี้ที่จะได้ปรับความเข้าใจอย่างที่หน้าไพ่พี่ขึ้น พี่ก็ขออ่านตามนี้เนาะ ตามสเต็ปอะ ไพ่ดีอ่านดี ไพ่เสียอ่านเสีย อืม มันยังไม่ใช่ช่วงนี้ค่ะ มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่มัน มันยังมีแผลอยู่ มันยังเจ็บอยู่ แล้วมันก็ยังเงียบอยู่ เรียกว่าเป็นไปตามอิทธิพลดวงดาวเลยนะคะ เออ ไหนไปดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อย <coughs> เจ็ดไม้ สามไม้ เด็กไม้ Magician หน้าไพ่เหมือนก็เป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าวันข้างหน้าได้มีโอกาสเจอกันเนี่ย มันก็จะมีการมาพูดมาคุยในสิ่งที่ไม่ได้เป็นประเด็นนะ แต่ว่ามันก็จะมีการพูดคุยอะ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่จะรู้ว่าอะไรแตะได้อะไรแตะไม่ได้ อะไรข้ามได้ก้าวข้ามได้ก้าวข้ามไม่ได้ พี่ไม่เห็นถึงความสนิทสนมกัน เพราะพี่มีความรู้สึกว่าส่วนหนึ่งมันคือภาวะของคนที่มันหมด มันหมดอารมณ์ที่จะอินซึ่งกันและกัน อืม มันเป็นแบบนั้นอะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะ ธาตุดินเขาอยากบอกอะไรกับคุณ ถ้าคุณถามถึงคนที่ไม่เป็นประเด็นหน้าไพ่อาจจะออกมาดีกว่านี้ก็ได้นะ แต่พอดีหน้าไพ่พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ย คือ เขาขึ้นมาบอกคนที่มีประเด็นในความสัมพันธ์นะคะ อืม หน้าไพ่ขึ้นมาบอกสิ่งที่เขาอยากจะบอกเนี่ย เอาจริงๆนะ สิ่งที่เขาทำเนี่ย ถ้าก่อนหน้านี้ภาวะกัน เขาเคยมีคุณเป็นเป้าหมายนะ ที่เขาอดทนที่เขาสู้มาในหลายๆอย่างในความสัมพันธ์เนี่ย เคยคิดที่จะสำเร็จไปด้วยกัน แฮปปี้ไปด้วยกัน แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย มันก็เหมือนมีเรื่องราว มีอะไรหลายๆอย่างมาเป็นตัวพิสูจน์ให้รู้ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้เหมาะสมกันขนาดนั้นก็ได้ นั่นมันคือสิ่งที่เขาคิด แต่ถามว่าเขาอยากจากมาไหม ไม่หรอก เพราะไพ่แปดถ้วยขึ้นมาบอก นั่นแปลว่ามันคือการเดินหันหลังและจากมาจากสิ่งที่ เขาก็อินเต็มที่ลุยเต็มที่ มันไม่ใช่ไพ่ของคนที่อยากจากมา แต่มันแค่มีความรู้สึกว่า มันก็คงไปต่อไม่ได้จริงๆละมั้ง อะไรประมาณนี้ และถ้า ถ้าตัวคุณคือคนที่เป็นฝ่ายเดินจากไป ไพ่ก็อยากจะขึ้นมาบอกว่า เขาก็ยังคิดถึง ยังเสียใจเนาะ เขาก็ไม่ได้อยากให้เรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณและเขามันต้องลงเอยแบบเนี้ย ถ้าซูมเห็นเห็นดีๆอ่ะ จริงๆตรงเนี้ย คนเนี้ยที่มองไปมีน้ำตานะ เขาก็เสียใจ ที่คุณหันหลังเดินจากเขาไปเหมือนกัน เป็นความสัมพันธ์ที่จริงๆมันไม่ควรจะจบแบบนี้แหละ ไหนไปดูซิว่าไพ่แนะนำอะไร Give ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เคยมีการให้ มีการให้ของขวัญ มีการให้ของที่ระลึกซึ่งกันและกันไว้ นะคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันมี เนี่ยมันมีการโชว์ มันมีอะไรที่มีความรู้สึกว่า เราให้เกียรติกันเต็มที่อ่ะ แล้วก็เรายังเสียใจอยู่ เรายังมีความรู้สึกว่าบางทีเราก็ยังไม่อยากจบกับมันเต็มที่ขนาดนั้น ทั้งที่มันยังไม่ได้รับการรักษา แล้วก็ เวลาที่มีความทุกข์บางครั้งความสัมพันธ์นี้ก็สามารถเยียวยาความรู้สึกดีๆให้เราได้เสมอๆเช่นกัน อืม มันอาจจะเป็นภาวะหายหน้ากันไปในช่วงนี้ แต่ถ้ามันกลับมาไม่ได้จริงๆ ก็ให้ทำความเข้าใจเราเริ่มต้นใหม่ ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปความรักของชาวธาตุดิน นะคะ ครึ่งเดือนหลังของกันยายน ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ สำหรับการเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ